ขอกราบสวัสดีคนดูที่เคารพรักทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับเกม mudrunner นะฮะ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนานแสนนานนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะ เอารถไปบ้านใหม่กันนะฮะ คันนี้เป็น8ล้อนะฮะ 8x8 ยกสูงนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลกันนะ เพราะว่าชื่อรถแม่งก็เป็นภาษารัสเซียนะฮะ ซึ่งผมก็อ่านไม่ออกนะฮะ เดี๋ยวเราถอยเอาพ่วง บ้านข้างหลังไปด้วยนะฮะ ยังไม่ตรง คือการถอยนี้แม่งต้องใช้แบบ skill การถอยนะฮะ คือแม่งถ้ากดมากไปแม่งเลยฮะ ถอยมากไปแม่งก็เลยอีกนะฮะ มันก็ค่อนข้างจะใช้สมาธินิดนึงนะ โอเคได้แล้วฮะ เดี๋ยวจะไปพร้อมกันแม่ง3คันเลยนะฮะ แล้วก็คันข้างหลังด้วยนะฮะ จะรอดไม่รอดก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะท่านผู้ชม แต่ผมว่าผมไปรอดอ่ะ เดี๋ยวว่าจะเอา พ่วงข้างหลังไปดีนะฮะ มันจะได้เผื่อมันจะไปแล้วมัน ไม่พอนะฮะ มันจะต้องย้อนกลับมาใหม่ เอาไงดี ผมว่าเอาแม่งไปแค่นี้นะฮะ ไม่พอเดี๋ยวค่อยย้อนมาใหม่นะฮะ อย่าโลภมากนะฮะ เดี๋ยวมันจะไปไม่รอดนะฮะ เล่นคนเดียวก็อย่างนี้แหละฮะ สลิงผูกลากแล้วก็ขับไปนะฮะ เดี๋ยวต้องเข้าซอยหัวโค้งข้างหน้านะฮะ ไอ้แมปนี้มันเป็นแมปแบบน้ำท่วมนะฮะ ผมก็เลยเอารถยกสูงมานะฮะ แมปนี้เคยเล่นนะฮะ แต่เอารถต่ำมาปรากฏว่าแม่งจมน้ำฮะ <laughs> แม่งจมน้ำหมดทุกคันเลยฮะ โยกเยก ไอ้รถคันนี้แม่งก็เร็วๆนะ ไอ้คันหลังเหมือนจะตามไม่ทันนะ รถข้างหน้าแม่งเร็วจัดนะ คันข้างหลังแม่งตามไม่ทันเลยนะ ข้างหน้านี้แบบเร็วใช้ได้ฮะ ข้างหลังบอกรอกูด้วยกูวิ่งไม่ทัน <laughs> กูไม่เร็วเท่ามึงว่ะ เล่นรถมอดนี่มันยังดีกว่ารถเดิมนะฮะรถที่ให้มากับตัวเกมแม่งโคตรอืดเลยฮะ อืดจนท้อฮะ คือแบบถ้าเล่นดึกๆนี่แม่งง่วงนอนเลยฮะ อาจจะมีเงียบไปเป็นพักๆนะฮะถ้าเขาไม่รักก็พอนะฮะเฮ้ยอันนี้บอกตัวเองนะท่านผู้ชมอย่าซีเรียส <laughs> อันนี้บอกตัวเอง ข้างหน้าน่าจะเป็นแม่น้ำใหญ่นะฮะ ดูจากทรงและอารมณ์แล้วนะผมว่าก็น่าจะไปได้นะ เดี๋ยวลุยไปเลยนะท่านผู้ชมถ้าจมก็แค่เริ่มใหม่นะฮะกลัวอะไรฮะเราเริ่มใหม่ได้ตลอด <laughs> เริ่มใหม่บ่อยฮะช่วงนี้ เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะกันหลงฮะ ความจำยิ่งสั้นนะช่วงนี้ดูหนังโป๊บ่อยอุ้ยตัวทีฮะท่านผู้ชมลั่น <laughs> ลั่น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  ตรงนี้น่าจะแคบนะน่าจะข้ามไปง่ายอยู่นะ โอ้โหนี่แค่ ขอบนี่ยังเกือบจะมิดหัวแล้วนะฮะ ข้างล่างมีเกาะแถวนี้น่าจะตื้น ว้าวเกือบมิดหัว อ้าวไอ้คันข้างหลังเป็นไง ไอ้คันข้างหลังเหมือนจะขึ้น damage นะเมื่อกี้ โอ้คันข้างหลังนี่มันเตี้ยกว่าคันข้างหน้าอีกนะฮะ เวลานี้แม่งก็จะจมฮะนั่น damage แล้วคันข้างหลังกู อีกนิดเดียวฮะอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว ไม่ใช่อีกนิดเดียวจะจมนะไม่เอาอันนี้ <laughs> โอ้น้ำแถวนี้มันค่อนข้างจะลึกใช้ได้นะฮะ อีกนิดนึงก็จะถึงแล้ว เว้ยจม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 หัวมิดหัวมิดหัว ตรงนี้ลึกอ่ะ เฮ้ยพวงความพวงความเฮ้ย เหนียวดีเกือบแล้ว อ้อมไปสักหน่อยนะฮะ เหมือนตรงนี้จะมองเห็นดินแล้วนะน่าจะตื้นนะตรงนี้ มองเห็นดินแล้วนะ ขี่ข้ามไปเลยนะท่านผู้ชม โอ้ยข้างหลังแม่งมิดหัวแล้วฮะขึ้น damage พร้อม คันข้างหลังบอกไม่ดูกูเลยฮะ <laughs> จะไปทางไหนดีฮะทางนั้นน่าจะเป็นลงไม้นะฮะ ทางนั้นน่าจะเป็นลงเรื่อยทางนี้น่าจะไปบ้านใหม่นะฮะ เล่นไม่ได้เล่นนานนะฮะจำไม่ค่อยได้ ดูหนังโป๊บ่อยเป็นเหตุสังเกตได้นะฮะความจำเสื่อมเลยฮะ เดี๋ยวรีบเหยียบไปดีกว่านะฮะก่อนมันจะค่ำก่อนนะฮะ เหมือนแม่งลากคันข้างหลังไปคันข้างหลังบอกกูวิ่งตามไม่ทันเว้ย สัตว์เอาสัตว์เอานะฮะวินาทีนี้ ถ้าขี่ช้าๆนี่แม่งน่าเบื่อฮะสำหรับผมไม่ต้องขี่ไวฮะชนอย่างเดียวฮะ ป่าแถวนี้ก็เขาเรียกต้นอะไรฮะต้นสนป่ะฮะน่าจะเป็นต้นสนนะฮะป่าแถวนี้ก็มีแต่ต้นสนฮะ เหยียบสเต็ปแบบไม่ต้องมองข้างหลังฮะชนเป็นชน ชนก็คือหลุดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย damage ยางอุ้ยเบียดต้นไม้ อุ้ยเบียดต้นไม้ฮะ ถ้าแม่งมีคนอยู่ในบ้านที่ลากมานี่ผมว่าแม่ง น่าจะเป็นไส้เลื่อนฮะ ไม่ไส้เลื่อนก็ช้ำในตายฮะ <laughs> แม่งลากมาสะเทือนแล้วขนาดนั้นฮะ ข้างหน้าน่าจะเป็นทางลาดยางนะฮะ ที่ทุรกันดารขนาดนี้ยังมีไฟมาอีกนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าเกมผมก็ไม่รู้เป็นไรนะแม่งโหลดมอดลงไม่ได้ฮะก็ได้เล่นแต่มอดเก่าๆเนี่ยครับ ท้อใจเลยนะไม่รู้เป็นเพราะสเปคคอมแม่งกากเกินหรือเปล่านะฮะ โอ้ยอุ้ยขาแต่คุย แม่งชนเป็นรางรถไฟเลยทีนี้ จุดสองมีไหมเนาะ เฮ้ยยังเหลืออยู่ฮะท่านผู้ชม บากไว้พอไปได้ก่อนนะฮะพอให้ถึงบ้านก่อน มีน้ำมัน รถซ่อมหมดแล้วไอ้คันหลังผมว่าแม่งไม่น่าจะรอดฮะ มายับซะขนาดนั้น คันหลังดับจริงๆด้วยนะฮะ คันหลังก็เก่านะฮะไม่ใช่ดีคันหลังเรียบร้อยไปแล้วนะ <laughs> เป็นไงคะแต่คุยนะฮะ ใส่ไปหนึ่งดอกเลยเมื่อกี้ตาสว่างเลยนะฮะ โอเคฮะข้างหน้าบ้าน ถึงบ้านสักทีนะฮะ หวังว่าพ่วงนี้น่าจะพอนะฮะถ้าไม่พอก็ต้องไปกลับไปเอาพ่วงใหม่มานะฮะมาอีกเพิ่มอีกนะฮะ ผมว่าคันข้างหลังไม่น่าจะรอดนะฮะดูจากสภาพแล้วนะฮะ โอ้ยชนบ้านชนบ้าน โอ้โหเรียบร้อยไม่ติดจริงด้วย อ๋ออันนี้ได้แค่2นี้นะผมต้องกลับไปเอาใหม่อีกนะฮะ ชุดซ่อมคันนี้ก็ไม่เหลือแล้วนะฮะ เดี๋ยวไปดูอีกคันนึงนะอีกคันนึงมันจะเหลือหรือเปล่านะ อันนี้ก็เหลือแต่น้ำมันนะฮะ ชุดซ่อมอะไรไม่เหลือแล้วนะฮะ เล่นเกมสไตล์ผมนี่แม่งเปลืองชุดซ่อมมากเลยนะชนอย่างเดียวฮะ ไปดูคันนี้ดีกว่านะเผื่อคันนี้มันจะมีสักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะฮะ โอ้คันนี้แดงแป๊ดเลยนะ damage โอ้คันนี้มีแต่น้ำมันนะกลับคันเดิมดีกว่านะ ดาวไปเอาอีกพวงหนึ่งนะฮะ ไปเอาบ้านลากอีกหลังหนึ่งนะ นี่ก็ขีดครึ่งแล้วนะผมว่าแม่งถ้าไปแล้วไม่น่าจะกลับได้นะถ้าแบบ damage ได้เยอะนะเดี๋ยวลัดไปเลยนะ ลัดออกไปทางนี้ดีกว่านะฮะ ขี้เกียจอ้อมนะมันไกล ขี่ลัดป่าฝ่าดงไปเลยนะฮะ ขี้โคลนกระจาย รถมันแรงก็งี้แหละน้องๆ ข้างหน้ามีธงนะฮะ อุ้ย damage ยาง ว้าว damage รัวๆเลยอะ ถ้าเต็มหลอดนี่ก็จบได้อีกคลิปหนึ่งนะฮะถ้าเต็มหลอดเนี่ย ตรงนี้มีรถนะฮะ จะมีชุดซ่อมไหมเนาะ จะเข้าไปดูดีไหมฮะ ผมว่าเราเข้าไปดูสักหน่อยดีกว่านะเผื่อจะมีนะฮะ เอากันไว้นะเผื่อมันแบบตายกลางทางอะไรอย่างงี้นะฮะ ว้าวคันนี้คันใหญ่ๆ เดี๋ยวสับไปคันนู้นดีกว่านะ ดูคันโคตรใหญ่อะ แล้วก็ให้มาแต่รถน้ำมันนะชุดซ่อมไม่มีฮะมีแต่น้ำมัน โอเคกลับฮะรีบไปดีกว่านะเดี๋ยวมันจะข้ามก่อน และชุดซ่อมก็ไม่มีให้เลยนะฮะมีแต่น้ำมัน ถ้าเงียบไปเป็นพักๆไม่ต้องตกใจนะผมกลัวท่านผู้ชมจะรำคาญผมบ่นนะฮะ อุ้ย damage ยางรัวๆ เฮ้ยทางออกแม่งอยู่ไหนวะเนี่ย หลงปะวะเฮ้ยไม่ใช่ ไม่หลงวะข้างหน้าข้างหน้า ตรงนี้แม่งไม่มีทางออกให้ด้วยนะฮะ ไอเราก็คิดว่าหลงฮะ วินาทีนี้ก็ทำได้แค่เหยียบแบบรีบๆนะฮะ ไอ้คันนี้มันแรงถูกใจจริงๆอะ วิ่งโคตรเร็วอะฮะ ข้างหน้าลงเรื่อย แล้วตรงขึ้นมาเมื่อกี้ก็จำไม่ได้นะว่าขึ้นมาตรงไหนน่าจะตรงแถวๆนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่น่าจะเลิกนะเพราะฉะนั้นเราก็ลุยแม่งไปเลยนะฮะ อุ้ยไอ้รถคันนี้แม่งดำน้ำได้แน่นอน โอ้แม่งดำน้ำได้จริงๆฮะ แจ๋วอะฮะแม่งทั้งยกสูงและแม่งก็ดำน้ำได้อีกต่างหากนะฮะ โอ้โหไม่มีอะไรจะเจ๋งกว่านี้อีกแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบรีบเลยนะฮะ เดี๋ยววิ่งไปเอาธงข้างหน้าก่อนนะฮะจะได้เปิดแมปไปด้วยนะฮะ มากับสายลุยพังไม่ต้องกลัวนะฮะ รถพังไม่ว่าชื่อเสียงต้องมาก่อนนะฮะอุ้ย อุ้ยหน้ากระแทกเฮ้ยหน้ากระแทก อ้าวแทกอีกเมื่อกี้ ว้าวจะเต็มหลอดแล้วท่านผู้ชมดีใจกับผมหน่อยดี จะได้จอดไว้แถวๆนี้แน่เลย ถ้าจะให้ขี่ช้าก็ไม่ใช่แนวของชายนะสำหรับชายมันต้องขี่เร็วๆ แล้วทางขึ้นแม่งอยู่ตรงไหนทีนี้ อุ้ยแดงเลย ว้าวเงินเมื่อกี้ทำเอาฉัน แดงเลยฮะ โอ้ยไฟออกท่อแล้ว โอ้สภาพไม่น่ารอดผมว่าแม่งกลับไม่ได้แน่เลย โอ้ยเฮ้ย damage อุ๊อุ๊เอออ้าวโอ้ย เก็บทุกเม็ด เหยียบกองหินเมื่อกี้นี้แม่งเก็บทุกเม็ดฮะท่านผู้ชม เห็นลางๆนะฮะตรงที่รถ บ้านจอดนะฮะ โอ้จะกลับไปบ้านใหม่นี่ถึงไหมน้อ ท่านผู้ชมผมว่าแม่งไม่น่าจะกลับไปถึงนะฮะ มีพังกลางทางแน่เลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวจะใส่กับบ้านอีก <laughs> เกือบใส่กับบ้านแล้ว กำลังมาเพลินๆเลยฮะ โอเคฮะเดี๋ยวถอยตูดมานะอันนี้เดี๋ยวคิดก่อนนะว่าผมจะเอาไปดีไหมนะ เดี๋ยวจะตัดจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะ เพราะว่าถ้าไปก็ไม่น่าจะรอดนะน่าจะได้ตายกลางทางเพราะแม่งขีดมันก็เหลือนิดเดียวเองนะ ชุดทรงชุดซ่อมอะไรก็ไม่เหลือแล้วนะ จะไปดีไหมท่านผู้ชม คิดก่อนนะฮะ ผมว่าไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวหารถคันใหม่มาเอาดีกว่านะฮะ โอเคฮะรถคันใหม่ก็ไว้ติดตามต่อคลิปหน้านะฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไปนอนก่อนนะฮะ โอเคฮะสวัสดีครับ